สวัสดีค่ะยูริอุคุรีนะคะ ครั้งนี้นะคะยูริจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ทาตัวขาวที่จะทำให้ผิวเราขาวขึ้นได้ทันทีค่ะ หลายคนคงจะนึกถึงพวก BB ครีมทาตัวขาวใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะมีอะไรที่ใหม่กว่านะคะนั่นก็คือ CC ครีมนั่นเองค่ะ แล้วหลายคนคงอยากจะรู้ว่า CC ครีมกับ BB ครีมมันแตกต่างกันยังไงใช่ไหมคะ ครั้งนี้เลยจะมารีวิว CC ครีมตัวใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Beautelush ให้ดูค่ะ ก็คือรุ่นนี้เลยค่ะ Miyabi ค่ะ เป็น CC Cream UV Candy Lotion SPF 50 PA บวกบวกเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูรีวิวในครั้งนี้กันเลยดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ไปดูกันเลย ปิ้ง
ค่ะ ก็ CC Cream ของ Beautelush นะคะ รุ่น Miyabi อันเนี้ยเขาเคลมไว้ว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยแน่นอนว่ามันต้องทำให้ผิวเนี่ยขาวใสขึ้นได้ภายใน 30 วินาทีเลย เพราะด้วยความที่เขาเนี่ยพัฒนาสูตรมาจาก BB Cream นะคะทำให้ทาง่ายนะคะ ไม่เป็นคราบนะคะ เพราะว่าแค่ลูบเนี่ยก็จะสามารถซึมเข้าสู่ผิวได้แล้วทำให้เราประหยัดเวลาและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ สามารถกันน้ำกันเหงื่อนะคะ ไม่ติดขนค่ะ แล้วก็เขานะคะด้วยความที่มีส่วนผสมบำรุงนะคะ ที่มีส่วนผสมของกลูตาไทโอ มัลเบอรี่ โกจิเบอรี่ แล้วก็ pearl ที่เป็นไข่มุกนะคะ เขาจะสามารถช่วยบำรุงผิวให้ขาวขึ้นได้เมื่อเราใช้ติดต่อกัน 2 สัปดาห์เป็นต้นไปค่ะ ก็ผิวของเราก็จะสามารถขาวขึ้น แล้วก็ลดรอยดำนะคะ ริ้วรอย แล้วก็ทำให้ผิวเรียบเนียนขึ้นได้ด้วยค่ะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 สีตามนี้เลยนะคะ งั้นเราไปเริ่มรีวิวกันทีละสีเลยดีกว่าค่ะ วิธีใช้เจ้า CC Cream ตัวนี้นะคะ เราก็ต้องเขย่าก่อนสัก 5-10 ทีค่ะ เมื่อเขย่าได้สักพักแล้วก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ สีขาวหรือสูตร White Candy นะคะ สีนี้นะคะจะให้กลิ่นหอมแบบผู้ดีผู้ดีค่ะ ก็คือจะไม่ได้หอมหวานเลี่ยนจนเกินไปนั่นเองนะคะ แล้วก็สีนี้นะคะจะให้ความขาวแบบออร่า แล้วก็ดูกระจ่างใสเรียบเนียนทั้งตัวค่ะ เพราะว่าสามารถปกปิดรอยจุดด่างดำได้พอสมควรเลยนะคะ แล้วก็สามารถทาได้กับทุกสภาพสีผิวเลยค่ะ ไม่ดูหลอกจนเกินไปนั่นเองนะคะ สีชมพูหรือสูตร Pink Candy นะคะ สีนี้นะคะจะให้ความหอมที่ดูหวานมากๆเลยค่ะ ดูเป็นผู้หญิงผู้หญิงนะคะสำหรับสาวๆที่ชอบกลิ่นหอมหวานๆเนี่ยแนะนำเป็นสีนี้เลยค่ะ สีนี้นะคะจะให้ความขาวแบบอมชมพูนะคะ ดูสุขภาพดีดูเป็นคุณหนูค่ะ คนที่จะเหมาะกับทาสีนี้ก็จะเป็นคนผิวขาวหรือผิวขาวอมชมพูนั่นเองนะคะ หรือขาวเหลืองก็ได้ค่ะ ทาแล้วเนี่ยผิวก็จะดูอมชมพูขึ้นมาเลยค่ะ สีเขียวหรือสูตร Green Candy นะคะ สีนี้นะคะจะให้ความหอมที่ดูสดชื่นนะคะ ดูสะอาดนั่นเองค่ะ ก็สีนี้นะคะ คุณผู้ชายสามารถใช้ได้ค่ะ เพราะว่าจะให้กลิ่นที่ดูไม่หอมไม่เป็นผู้หญิงมากจนเกินไป ก็กลิ่นแบบกลางๆนั่นเองนะคะ แล้วก็จะให้ความขาวแบบเป็นธรรมชาติค่ะ ดูขาวกว่าผิวจริงเล็กน้อย ก็คือจะให้ผิวดูออร่านิดๆนะคะ ไม่ดูเวอร์จนเกินไปเพราะฉะนั้นผิวคล้ำสามารถใช้ได้นะคะ ทาแล้วก็จะไม่เทานั่นเองค่ะ ก็จะดูขาวแบบกำลังดี ส่วนผิวขาวก็ดูสามารถใช้ได้เช่นกันค่ะ ก็จะดูขาวแบบ สามารถทาได้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ใครที่กำลังเรียนอยู่ก็ยูริแนะนำเป็นสีนี้นะคะ จะดูธรรมชาติที่สุดค่ะ
ค่ะก็เป็นไงกันบ้างคะสำหรับรีวิว หลายคนคงอยากจะเห็นเวลาทาเปรียบเทียบกับแขนเลยนะคะ เดี๋ยวจะทาให้ดูนะคะ วันนี้ขอเลือกใช้เป็นสีชมพูค่ะ เพราะว่า ยูริชอบสีชมพูที่สุดนะ แต่จริงๆเราก็ชอบทุกสีนะคะ ก็สีชมพูเนี่ยมันก็จะให้ความรู้สึกที่มันเหมาะกับสีผิวยูรินะคะ เดี๋ยวเราก็เขย่าแบบกี้นี้ และเราก็จะใช้แค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ นี่ยูริจะใช้แค่นี้เองกับแขนหนึ่ง นี่นะคะ เห็นปะนะก็โปะเข้าไปนะคะ แล้วก็ทาเลยจ้า นะคะ ก็เวลาทาเนี่ยมันก็จะทาได้ซึมได้เร็วกว่าพวก BB ครีมนะคะ แล้วมันก็จะซึมกับผิวได้อย่างไวแบบว่าไม่ต้องใช้เวลาเกลี่ยเยอะนะคะ ก็คือทาปุ๊บๆแล้วก็ตบอย่างนี้นะคะ แบบค่อยๆกดกดกดอย่างนี้มันก็จะเข้าไปในผิวแล้วเห็นไหมโอ้ยเนียนมากอ่ะนะคะก็เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูเปรียบเทียบ แต่แดน <laughs> เป็นไงมาก คือข้างนี้มันดูดำไปใช่ปะแต่ว่านี้ดูแบบโอเคกับผิวหน้านะ แบบรองพื้นโอเคแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้ดูดำไปก่อนหน้าเรานะ เพราะฉะนั้นต้องทา BB ครีมเอ้ยต้องทา CC ครีมตัวนี้แล้วถึงจะดูขาวเสมอกับเท่าหน้านะคะ ก็นี่เลยดูเป็นไงนะคะ ก็อันนี้มันจะดูขาวอมชมพูดูโอเคอ่ะก็คืออันนี้มันจะขาวน้อยกว่าสีขาวนิดนึงนะคะ สีขาวนี่ก็คือจะขาวแบบผ่องไปเลย แต่สีชมพูเนี่ยจะดูสุขภาพดีนะคะ ส่วนสีเขียวอย่างที่บอกก็จะดูเป็นธรรมชาตินะคะ ก็วันไหนแบบอยากชิลๆก็แนะนำสีเขียวนะคะ วันไหนอยากรู้สึกว่าอมชมพูดูวิ่งนิดๆก็สีชมพู แล้วก็วันไหนอยากออร่าสุดๆก็สีขาว เรียงลำดับตามนี้นะจ๊ะ โอเค แล้วก็ ส่วนราคานะคะ ราคานี้ก็อยู่ประมาณที่ เดี๋ยวนะ390 บาท ถูกมากนะคะ เพราะว่ามันใช้แค่แบบนิดเดียวเท่านั้นนะ แต่ละครั้งก็เห็นเขาบอกว่า มันน่าจะใช้ได้หลายเดือนนะเท่าที่ยูริเห็นมันน่าจะ 2-3 เดือนเลยด้วยซ้ำเพราะว่าขวดมันหนักนะคะ แล้วก็ใช้แค่จี๊ดเดียวอะในแต่ละพื้นที่อะเพราะฉะนั้นมันน่าจะอยู่ได้นานนะคะ แล้วก็ถามความรู้สึกยูรินะยูริรู้สึกว่า CC ครีมมันดีกว่า BB ครีมตรงที่มันซึมไว มันไม่ต้องใช้เวลาเกลี่ยนาน มันเหมาะกับสำหรับคนใจร้อนแบบเรานะคะ แล้วก็มันไม่เป็นคราบไม่ติดขนไม่ทุกอย่างอะคือแบบมันโอเคมากอะจริงๆ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ เอาเป็นว่าชอบมาก แต่ว่า ก็ไม่อยากให้เชื่อซะทุกอย่างนะคะ ก็เอาเป็นว่าเอาไปลองกันเองนะคะ ว่าชอบหรือเปล่าหรือว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวยูดีแปะรายละเอียดของแฟนเพจของแบรนด์ แล้วก็ช่องทางการดูรายละเอียดเพิ่มเติมของสินค้าให้ข้างล่างคลิปนี้เลยนะคะ สามารถกดเข้าไปดูกันได้นะคะ แล้วก็วันนี้ ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ กับแขนที่ไม่เท่ากันไปละนะคะ แล้วก็มีอะไรสงสัยก็เข้าไปคุยในแฟนเพจเพิ่มเติมนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ